รูนะครับผมแล้วก็พี่ๆ Beauty Media ทุกๆคนนะครับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยรวมถึงขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องเป็นทุกๆท่านครับที่อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้กับเรานะครับผมในงาน Pond's Firm and Lift นะครับก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวกันก่อนแล้วกันนะครับ ผม ดี เจ วี วีระวีนะครับ วันนี้ดีใจมากๆที่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของ Pond's นะครับ ผู้นำฝ่ายพัฒนาตลาดกลุ่มผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกาย และผิวหน้าประเทศไทย บริษัท Unilever Thai Trading หรือว่าคุณแหวนขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแหวนด้วยนะครับ
ผลิตภัณฑ์เอ่อ anti aging หรือชะลอริ้วรอย ภายใต้ Age Miracle นะคะ ก่อนที่เราจะคิดค้นผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ย เราได้มีการคุยกับผู้บริโภค ซึ่งเป็นกลุ่มสาววัยทำงานอายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีว่านอกจากการดูแลเรื่องของริ้วรอย ตัวเนี้ยจริงๆ มีอยู่บางผลิตภัณฑ์ในเคาน์เตอร์แบรนด์แต่สำหรับผลิตภัณฑ์ mass brand ที่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยถือว่ามีน้อยมากๆ เราเป็นผู้นำทางการตลาดในสิ่งนี้นะคะ ซึ่งตัว dipeptide เนี่ยจะซึมเข้าสู่ชั้นผิว boost การสร้างอิลาสตินและคอลลาเจน
เธอกำลังเป็นแบบเดียวกับฉันไหม
ส่งเสียงให้ปรางดังๆหนึ่งทีครับผม
ในใจที่แอบรักจนวันนี้
มีเพียงคนเดียวและเป็นเขาทุกที แต่ก็ยังไม่เคยจะกล้าพูดออกไป ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ยังไม่รู้ว่าเธอจะมีกันมาแบบนี้ จะคุยกันต้องการไม่ใช่เพื่อนไป ชอบทำแต่ก็แค่คิดถึงบางบางที่แบบที่ไม่เคยคิดยังไงขนาดจะพิงเราใจไปยังอยู่ว่าเธอจะเล่นตาแอบรักเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ
สุดยอด สุดยอดมากๆอ้า
อ้าวคุณวีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
วสวัสดีครับสวัสดีรูฟท็อป สวัสดีปรางนะครับ อ่ะ ผมอยากให้คุณสองคนเนี่ยลงไปพักผ่อนก่อนตามอัธยาศัยได้เลย
ยังไง อ๋อ ลงเลยเหรอครับ
คุณสามารถจะเดินชมสาวๆพรในงานได้เต็มที่เลยคุณบีฟ อย่างที่คุณเคยทำมาตลอดไง
อ่า อ๋อผมเหรอ ก็ไปด้วยกันแหละ
เอา
ถ้างั้น
คุณ ถ้าไม่ใช่คุณคุณหมายถึงโก้เหรอ
ใช่ครับ พี่โก้คนเดียวเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญโก้กับบีฟนะลงไปพักผ่อนก่อนนะครับปรางโอเคนะ
ขอบคุณมากครับ
ถอด in-ear เรียบเตอร์ให้กับ Pond's Age Miracle Firm and Lift ครับ อยากรู้ว่าตอนที่เขากรี๊งกรางไปบอกผู้จัดการเราหรือบอกกับเราเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆต้องดีใจแล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จัก Pond's อยู่แล้ว เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กเด็กๆแน่นอนว่า
นอน
คือความจริงเลยนะคือคุณแม่ก็ซื้อ Pond's ให้ใช้ตั้งแต่เราเด็กๆ คือปังว่าผู้หญิงทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนกันหมด คือแบบเราโตมากับ Pond's ค่ะแล้วเราก็ใช้มันโดยที่แม่ก็บอกว่าดีใช้ไปเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งพอเราโตมาเป็นวัยรุ่นมันอาจจะห่างหายไปบ้าง มีการไปทดลองอะไรใหม่ๆบ้างแต่สุดท้ายนะคะ วันนี้ Pond's กลับมาด้วย รูปลักษณ์ที่พรีเมียมขึ้น มีนวัตกรรมใหม่ ๆ มี การไปทดลองมีการวิจัยอะไรที่ทำให้เราเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วพอมัน มันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็เชิญให้หนูมาเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ มันดีขนาดนี้ แล้วมันก็ ดีใจมากๆ ครั้งแรกค่ะ ก็ดีใจคือเราแบบได้เป็นตัวที่แบบเขาเหมือนคิดนวัตกรรมอะไรมาใหม่ เป็นแบบทำให้หน้า V อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็อยากจะหน้า V shape โดยที่ไม่ต้องแบบไปพึ่งหมอไปผ่าตัดไปศัลยกรรม ก็เราก็มีนวัตกรรมใหม่ตัวนี้ที่ช่วยได้ก็อยากให้ลองใช้กันดู
อืม อย่างอย่างความรู้สึกที่ปรางลองใช้แล้วมันแบบรู้สึกยังไงบ้าง
คือตอนแรกปรางก็ทึ่งกับสรรพคุณนะ แต่ว่าเขาก็ส่งมาให้ลองใช้แล้วเราก็แบบลองใช้ดูว่าเฮ้ยมันมันทำได้จริงๆ คือเราได้อ่านด้วยค่ะ บทความวิจัยอะไรต่างๆ ที่เขาส่งมาให้ดูเขาทดลองกับใดๆ แล้วมันแบบมันกระชับอะผิวมันกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจเพราะหนูก็เดินทางเข้ามาสู่เลขสามแล้วในตอนนี้ก็ต้องพึ่งอะไรเกี่ยวกับ Firm and Lift บ้างแล้วนะคะ
เออ
แต่หลายคนเขาก็ชื่นชมแบบหน้าสดของเธอแล้วไง
เออน่าสนเออ
ใช่ก็ดีใจแต่มันก็เป็นมาตรฐานที่หนูก็เครียดเพราะบางทีหนูก็มีสิวบ้างอะไรบ้างแต่ปกติหนูยังวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างงี้คือบางทีไปทำงานถ่ายละครอะไรเงี้ยก็มีเป็นสิวบ้างแต่เราก็จะแล้วพอเป็นสิวนะก็จะนึกถึง แบบ คำนั้นน่ะแบบตายแล้วออกไปข้างนอกคนจะผิดหวังในตัวเราไหม <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ถึงกดดันใช่ไหมไม่ถึง
ไม่ไม่ค่ะขำๆก็แบบทุกคนคงเข้าใจเนาะหนูเป็นสิวบ้างอะไรบ้าง
งั้นฝาก
ก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะฝากเลย
ฝากเลยครับ
ใช่ก็ดูแลตัวเองกันค่ะ
ค่ะ
ก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ วันนี้มาแล้วนะคะ ที่ช่วยให้หน้าเรา V shape กระชับก็อยากให้ลองดูกันค่ะ PondsFirmAndLift ฝากด้วยค่ะ โฆษณาออกแล้วค่ะ สวยมากๆ ฝากไปดูค่ะ
อ่ะปางช่วงนี้งานเยอะขึ้นหลายๆคนแบบว่าไปมูอะไรยังไงมาหรือเปล่าไปทำอะไรมาให้มันปังหรือเปล่า
หนูก็ไม่รู้แต่หนูงานงานเยอะจริงๆค่ะ โดยเฉพาะงานละคร
จริงๆค่ะยอมรับ
คือไม่ปฏิเสธแล้วนะคือยอมรับเลย
หนูยอมรับ หนูก็งงอยู่ว่าเพราะว่าจริงๆมัน
เออ
ปกติเวลาเราจะมีงานอีเวนต์เยอะๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เรามีละครหรือแบบเออละครเราดังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นเป็นวัฏจักรของมันที่แบบเออพอมีละครก็จะมีอีเวนต์ช่วงไหนไม่มีมันก็จะแบบเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ละครก็ไม่ได้ on แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบมีกระแสอยู่มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีงานอีเวนต์เข้ามาเรื่อยๆก็เลยคิดว่าเป็นเพราะที่ผ่านช่วงประมาณ
เออ
พฤศจิอะค่ะสร้างพระร่วมกับคุณแม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามนึกไปถึงตรงนั้นก็เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต
อืม
เป็นเป็นพระ
อืม
พระที่สร้างที่ไหนอะมา
อะไร
พระทันใจค่ะสร้างที่บ้านเกิดคุณแม่ก็คือนครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
องค์ใหญ่ไหม
พระอืม
องค์ใหญ่มากแบบในรูปหนูเคยลงไว้ใน Instagram เหมือนกัน
ไว้ที่
อืม
ค่ะก็
วัดไหน
ค่ะ
วัดวัดไหน?
ไว้ที่วัดไหน
วัดวัดแถวบ้าน
ยาก เป็นวัดแบบเป็นแบบชุมชนชนบทเลยอะค่ะใช
อืมๆ ตอน
่
ณ ณ ตอนนั้นทำไมถึงเลือกที่จะตัดสินใจที่จะทำในส่วนนี้
คือจริงๆเริ่มจากคุณแม่อยากสร้างพระแล้วคุณแล้วการสร้างพระเนี่ยมันไม่สามารถทำคนเดียวได้ค่ะจะต้องมีการร่วมกันร่วม
จ้ะ จ้ะ
อืม
บุญกันแล้วคุณแม่ก็เลยชวนหนูอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นมันก็ดีขึ้นจริงๆตอนแรกก็ก็ก็ลืมไปแล้วว่าแบบเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะแล้วมันยุ่งมากแล้ว
อืม เออ อืม
เออแต่หนูว่าอาจจะถ้าคิดดูก็อาจจะเกี่ยวก็ได้
อืม
แสดงว่าก็รู้สึกศรัทธาเหมือนกันกับกับสิ่งที่
ใช่ค่ะจริงๆตอนแรกที่ทำอะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเพื่อที่จะให้เรามีงานเยอะหรืออะไรเลยเพราะก็ก็เลยไม่ได้ไปนึกถึงแต่ว่าเราแค่รู้สึกอยากให้คุณแม่แบบเออได้ทำบุญใหญ่กันสักครั้งในชีวิตรวมถึงเราเองก็ชอบทำบุญอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูจะชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบตามสไตล์ของหนูไม่ได้ไปมูไม่ใช่สายมูเท่าไรถ้า
อ่า
อืม
ถ้าเห็นหนูจะไม่ค่อยไปมูที่มันจะเป็นแบบขอพรเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยจะชอบทำบุญแบบนี้มากกว่าแบบทำบุญกับเด็กเอ่อกำพร้าคนพิการอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำบุญกับวัดสร้างห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องมูนี่เชื่อไหมปาง
เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าไม่ค่อยนี่แต่ว่าถ้ามีคนชวนก็ไป <laughs> แต่ว่าจะไม่ได้แบบริเริ่มเองไง
ไม่ได้แบบ
เออ
ลงลึกขนาดนั้น
เออใช่ๆแต่ว่าถ้าแบบ
เออ
มีคนมาบอกว่าให้ไปที่นี่เราก็แบบเหมือนแบบเขาจะไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปด้วย
เออ
แต่งานสายบุญก็ก็สำหรับตัวเองเชื่ออยู่แล้ว
แต่ถ้าสายบุญอะชวนคือทำหมดใครแบบชวนให้ไถ่ชีวิตโคกระบือหรืออะไรอย่างเงี้ยทำหมดเลย
อย่างเรื่องการสร้างพระอย่างเงี้ยมีครั้งที่หนึ่งแล้วจะมีโอกาสมีครั้งต่อๆไปไหม
เนี่ยคุณแม่ก็ติดใจอยากทำอีกค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเวลามันค่อนข้างยากนะคะจริงๆแล้ว detail ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เรื่องทิศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องราวมากเลยอะค่ะต้องมีพิธีบวงสรวงต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอทำเป็นแล้วก็องค์สองก็น่าจะมาเลยค่ะ <laughs>
แล้ว แล้วได้คุยกับคุณแม่คะว่าแบบถ้า ถ้าครั้งต่อไปจะไปแบบจังหวัดไหน หรืออะไร
ใช่แล้วอันเนี้ยที่ทำเพราะว่าเป็นเหมือนแบบบ้านเกิดคุณแม่ด้วยก็อยากให้คนในชุมชนที่คุณแม่เกิดมานะคะก็คือที่บ้านบางแวคุณแม่ไม่ได้เป็นคนรวยอะไรก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยแหละค่ะแล้วมันเหมือนแบบเราก็ไปช่วยพัฒนาตรงนั้นน่ะไปแบบทำห้องน้ำให้วัดดีๆมีคนอยากมาไหว้พระที่เราทำแบบไปแล้วก็สะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจแต่พอเป็น choice สองก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะเอา story ไหนดี <laughs> ค่ะ
เออ
อ่าใกล้ใกล้วาเลนไทน์แล้วปาง
ไปไหนดี
เออไปได้ <laughs> อ่าหลายคนจะบอกว่าแบบเป็นเป็นเป็นปีเป็นปีแรกเนาะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ปีแรกอันนี้เรื่องจริงไม่ตลกเลยนะหนูไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ดันไม่มีงานด้วยทำไงดีเนี่ย
เออ feel feeling เป็นยังไงปีแรก
อืม
มีไหมคะจัดงานที่ไหนวาเลนไทน์เหงาๆหนูไปเลยจ้างมา
เออ
เออ Bad Valentine เสียหนึ่ง
ไม่มี จ้างหนูได้ค่ะ
เออ ไปร้องเพลงเศร้า ๆ ก็ได้
ใช่หนูร้องเพลงเศร้าเก่งนะ
เออ
มีบทเพลง
ไม่มีเลย
มีสักบทเพลงมอบให้ตัวเองก่อนวาเลนไทน์กับวาเลนไทน์เลย
อะไรอ่ะ เพลงอะไรดีอ่ะเพลงเศร้าๆรับวาเลนไทน์เหรอ
อา
เลือดกรุ๊ปบีไง
เอาปากมาปิดไว้นึกเลยนึกเลยนึกเลย
เอ ออ่านสักหนึ่งท่อน
เดี๋ยวสิมึง
อ้าวเผื่อ
ไม่โสดอีกแล้วได้ปะ
เออ
อาจริงๆนะเป็นเป็นเป็นชีวิตโสดในในวาเลนไทน์ในรอบกี่ปีเนี่ย
สิบปี
เม
สิบปีเลยเหรอ
ใช่แล้วปกติเราก็จะไปดินเนอร์ปกติทุกคนก็จะไปดินเนอร์ใช่ไหมแล้วปีเนี้ยเราก็แบบ ก็ภาวนาให้มันมีงานเราจะได้แบบดูแบบอ๋อติดงานเดี๋ยวถ้ามีคนมาถามว่าวาเลนไทน์ไปไหน
อืม
เออ
อ๋อไม่ว่างติดงานอันนี้ว่างด้วยทำไงดีอะไรก็อาจจะอยู่กับที่บ้าน
แต่ถ้าเกิดปีนี้มีช่อดอกไม้เซอร์ไพรส์มาล่ะ
อาลุ้นเลยเดี๋ยวหนูลงให้ดูเลย
เออเอาพูดแล้วนะพูดแล้วน
หลัง
พูดเลยนะ
ะ
หลังหลังวาเลนไทน์มันต้องเปิดใจแล้วไหมอ่ะเปิดเปิดรับแล้วไหมล่ะ
ที่จริงก็ไม่ได้เปิดขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้นค่ะแต่ก็เหมือนแบบไม่รู้ว่าแต่ถ้าคนที่เข้ามาแบบ เหมือนแบบผ่านทาง direct message อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากอะมันหนูก็อยากเจอแบบ
ตัวต่อตัวดีกว่า
ใช่
พุ่งเข้ามาหาตอนหน้าดีกว่า
ก็ได้ก็แกล้งชนก็ได้อะ <laughs> ให้มันดูแบบไม่ได้มาจากการ
ให้ดูมี story สักนิดหนึ่ง
ถูกต้อง
หรือจริงๆคนไม่กล้าจีบเราเพราะคิดว่าเราสวยสวยแล้วก็มี
เออ
เขาคิดว่า
คนเข้ามาจีบเยอะ
สวยขึ้นเรื่อย
เขาคิดว่าคนจีบมีคนจีบหนูเยอะอยู่ตอนนี้อะไร
ๆเออ
รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
รู้สึก
แต่ว่ามันก็มีแต่ว่าหนูไม่ได้คุยกับใคร
มันเป็นมันเป็นอุปสรรคความสวยไหม
เออ
ของการที่แบบว่าไม่ใช่ก็อยากรู้ไงว่าเออรู้
เราคนสวยเหมือนกัน
เออ
เออเออเอ
แล้วที่แบบว่าเออแบบคนคนแบบว่าไม่กล้าเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นไหม
ออีกอย่างกันแล้วหนึ่ง
ก็อาจจะด้วยคือคนส่วนใหญ่ก็จะชอบคิดว่าเราจะต้องมีคนจีบเยอะมากๆแน่ๆเลยแต่ความจริงคือเราไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะที่เหมือนที่หนูบอกไงว่าพ่อหนูเครียดเลยนะเพราะว่าเขาก็อยู่บ้านกับหนูเขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะคุยโทรศัพท์อะไรกับใครเขาจะดูออกไงถ้ามีคนมาจีบหรืออะไรเงี้ยไม่มีเป็นศูนย์เลยค่ะ
เออ ทำให้เลือดกรุ๊ปบีเนาะ
ไม่โสดอีกแล้วได้ปะ
นะ
โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เธอเธอ